สอง สาม
สวัสดีค่ะ
กลุ่มของพวกหนูทำเรื่องวัฒนธรรมไทยเชื้อสายจีน
สมาชิกมีดังนี้
เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ทุ่งยาวเป็นชุมชนคนไทยเชื้อสายจีนที่มีชื่อเสียงและเก่าแก่แห่งหนึ่งของจังหวัดตรัง มีตำนานเล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน ประชาชนมีวิถีชีวิตเรียบง่าย รักสงบ ขยันทำมาหากิน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขาย ทำสวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน สร้างรายได้ สร้างชุมชน จนมีความเข้มแข็ง มีเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมประเพณีโดดเด่น เป็นที่ยอมรับของชาวตรัง จากการบอกเล่าของอากงอาม่าและญาติผู้ใหญ่ ทำให้ทราบว่าคนกลุ่มแรกซึ่งเป็นบรรพบุรุษของชาวทุ่งยาว ได้อพยพมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ เช่นเดียวกับคนจีนโพ้นทะเลที่อพยพไปยังภูมิภาคอื่น ระหว่างปี พ.ศ. 2455 ถึงปี พ.ศ. 2460 ซึ่งอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มีพระจักรพรรดิหรือฮ่องเต้ปกครอง มาเป็นระบอบสาธารณรัฐปกครองโดยประธานาธิบดี และยังเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมือง ที่กลุ่มนิยมลัทธิคอมมิวนิสต์ต่อต้านรัฐบาลแบบสงครามเย็น หรือสงครามแย่งชิงมวลชน ส่งผลกระทบต่อประชาชนซึ่งทำมาหากินฝืดเคืองเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะจำนวนประชากรมาก สำหรับบรรพชนของคนทุ่งยาวกลุ่มแรกๆ ได้เดินทางมาขึ้นท่าเรือที่เกาะสุกร แหลมตะเสะ หาดสำราญ หยงสตา และทุ่งหว้า ก่อนจะย้ายมาตั้งหลักแหล่งที่ตำบลทุ่งยาวในปัจจุบันนี้ คนกลุ่มแรกที่เข้ามาตั้งรกร้างที่ตำบลทุ่งยาวคือตระกูลโค้ว หรือแซ่โค้ว 10 คน เข้ามาอาศัยอยู่ที่หยงสตา ก่อนย้ายเข้ามาอยู่ที่ทุ่งยาว และมีคนยืนยันว่าเป็นตระกูลที่เดินทางมาจากตำบลปักซัวเถา อำเภอโผเล้ง จังหวัดแต้จิ๋ว มณฑลกวางตุ้ง ต่อมามีกลุ่มตระกูลแซ่ต่างๆ เดินทางเข้ามาอาศัยอยู่ภายหลัง เช่น ตระกูลแซ่เอียว แซ่เตียว แซ่อึ้ง และตระกูลอื่นๆ